สนับสนุนโดย น้ำดื่มช้าง มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ พัทยาซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปา เอส ซี จี
กลับเข้าสู่รายการ The Family Business นะครับ หลังจากที่ช่วงที่แล้วเนี่ยเราได้เห็นความขัดแย้งของคุณแม่และคุณลูกกันไปแล้วนะครับ มาถึงช่วงนี้ Commentator แต่ละท่านนั้นจะต้องทำการโหวตกันแล้วครับ ผมจะเริ่มที่คุณวสันต์ก่อน คุณวสันต์จะโหวตให้กับใครครับ
การทำอาหารสินค้าให้อร่อยเนี่ยต้องมีรสมือเขาเรียกเสน่ห์ปลายจวักคุณแม่นี่พัฒนามาตั้งร้อยกว่าปีได้ข่าวว่าทำงานไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยทั้งรับใช้บ้านเมืองอีกใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ เราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
อืม
ได้ทดแทนคุณบ้านเกิดแทนคุณแผ่นดินค่ะ
อืม
คือทุ่มเททั้งโรงงานปลาร้าทั้งหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลท่าน้ำอ้อยเมืองหักค่ะ
อืม
อือหือมีพลังปลาร้ามหาศาล
ค่ะ
นะครับทีนี้ส่วนคุณลูกนี่ก็เรียนบริหารมาละ go for inter ทำอย่างนี้อยู่ไม่ได้ละทำอย่างนี้มันก็จะเหนื่อยอยู่อย่างเงี้ยไม่โตแน่ลูกก็ต้องเอาวิทยาการสมัยใหม่เข้ามาช่วยคุณแม่ด้วยแล้วก็มองไปในอนาคตด้วยน่าสนใจขอเลือกครับไปทางคุณเต้ครับ
อ้าวเดี๋ยวคุณวสันต์ครับเห็นบอกว่าการทำอาหารมันต้องมีรสชาติมือทำไมมาออกคุณเต้ครับ
ก็คุณแม่ยังอยู่รสชาติมือก็แม่ทำไปดิจะไปรอจนแม่ทำไม่ไหวแล้วเครื่องจักรมาปลาร้าเพี้ยนแน่
อืม อืม
ต้องให้โอกาสในขณะที่แม่ยังมีแรงอยู่ครับ
นะครับคุณเต้นำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์นะครับมาที่ commentator ท่านต่อไปคุณเจมส์ครับ
ทุกวันนี้มันคือฝีมือของคุณแม่ทั้งหมดใช่ไหมฮะคุณเต้ก็ทราบอยู่ใช่ไหมครับแต่คุณแม่เองเนี่ยก็ส่งคุณเต้ให้มีการศึกษาที่ไปเรียนรู้ระบบการจัดการระบบต่างๆมาจากเหตุผลทั้งหมดที่ผมฟังมานะฮะในวันนี้ผมขอเลือกครับขอโทษคุณแม่ผมเลือกคุณเต้ครับ
โอ้โอ้โหนี่เหตุผลอะไรครับที่เลือกคุณเต้ครับ
ผมเชื่อครับว่าเด็กยุคผมเนี่ยเด็ก generation ใหม่นะฮะการการศึกษาที่เราได้รับมาคุณเต้เรียนบริหารมาเขาสอนให้เราเนี่ยสามารถทำทุกอย่างควบคู่กันไปได้ความฝันคุณแม่คืออยากให้ปลาร้าของคุณแม่จ่าวิรัชเนี่ยดังระดับโลกนี่แหละคุณเต้มาต่อความฝันของคุณแม่ครับ
อืมเอาละครับตอนนี้มาดู commentator ท่านสุดท้ายนะครับคุณเอ็มคุณเอ็มจะโหวตให้กับใครครับ
ก็ผมเข้าใจ คุณเต้นะได้เห็นประสบการณ์ต่างๆนะครับเรียนรู้เคสธุรกิจต่างๆซึ่งเรามองคุณแม่ว่าสิ่งที่คุณแม่ทำตลอดมาเนี่ยมันเป็นจุดเด่นก็จริงแต่ว่ามันก็โตไม่ได้เพราะมันอาศัยสองมือในการทำในขณะเดียวกันเนี่ย ของคุณแม่เองเนี่ยคือคลุกคลีกับปลาร้ามาตลอดชีวิตก่อนที่คุณจะก้าวไปทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยคุณมาเรียนรู้จุดสำคัญของรสชาติของปลาร้าก่อนไหมดีไหมนี่คือสิ่งที่คุณแม่พยายามจะบอกคุณเต้เอาเป็นว่าผมขอเลือก ผมเลือกคุณเต้ครับ
โอ้โห โอ้โห
แม่เสียใจแม่เสียใจ
แต่ว่า คุณแม่พูดแทรกมาเลยฉันไม่ยอมนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังเหตุผลถามคุณเอ็มก่อนทำไมถึงเลือกคุณเต้ครับ
ฉันไม่ยอม
ผมเข้าใจว่าคุณเต้กับคุณแม่เนี่ยมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันอย่างหนึ่ง คือต้อง go inter ให้ได้ นะครับคุณแม่จะ go ในฐานะ มรดกทางวัฒนธรรมที่คุณแม่พูดเลย ส่วนคุณเต้ผมต้องขายไปทั่วโลกให้ได้เป้าหมายของธุรกิจมันเปลี่ยนละ จากทำปลาร้าที่อร่อยที่สุด กลายเป็นทำปลาร้าที่ได้มาตรฐานและรสชาติคงที่ที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมในการ go inter ครับ
มา commentator ทั้งสามท่านนะครับโหวตให้กับทางคุณเต้นะครับชนะทางฝั่งคุณแม่ไปสามต่อศูนย์ครับ ต้องต้องถามคุณแม่ก่อน
ค่ะ
รู้สึกอย่างไรกับความคิดเห็นของ commentator แต่ละท่านครับ
เครื่องจักรนี่แม่ไม่ได้ห้ามได้ห่วงนะแต่แม่อยากให้เป็นตรงนี้ก่อนพอเป็นแล้วเนี่ยเราก็จะมองออกว่าเราจะใช้อะไรใช้วัตถุดิบอะไรหมายถึงว่าเครื่องจักรตัวไหน
อะไรครับคุณเต้ครับ
โอเคครับผมเข้าใจแต่คือสามารถเรียนรู้ไปพร้อมกันได้
ครับ
ไม่ใช่ว่าผมอะไม่เรียนรู้แต่คือว่าเราเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันสิ เพราะเป้าหมายเนี่ยมันใหญ่ถึงระดับโลก ถ้ามันไม่มีการจัดการที่ดีเนี่ยคุณไปไม่ถึงหรอกครับ
งั้นกลับไป พรุ่งนี้เริ่มเรียนรู้เลยค่ะ ตั้งแต่พรุ่งนี้เลยนะคะ
อ้าวแต่ยังไงก็แล้วแต่ตอนนี้ถ้าจะไปในระดับโลก commentator บอกแล้วว่าฝั่งวันนี้คุณเต้ชนะไปสามต่อศูนย์นะครับคุณแม่ก็บอกยังไม่ยอมแต่เสียงของสมาชิกในครอบครัวโตอิมนะครับว่าแต่ละเสียงนั้นเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเราสองคนทั้งคุณแม่และก็คุณเต้เราไปฟังความคิดเห็นของพวกเขากันเลยครับ
คุณไพลินก็เป็นมันสมองนะครับคิดสูตรติดต่อเรื่องการซื้อขายแกทุ่มเททุกอย่างเลยเต้เป็นลูกชายคนเดียวครับก็หวังจะกลับมาพัฒนาต่อยอดธุรกิจของเรา
ก็ป้าแจ๋วนะครับหรือคุณไพลินก็เป็นคนคิดเร็วทำเร็วคุณเต้นะครับเป็นเด็กหนุ่มไฟแรงก็มีความรู้ประสบการณ์ครับ
คุณแจ้วขยัน ต่อสู้ชีวิตสำหรับเต้มีความขยันขันแข็งอยู่ในระดับที่อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้นะครับ
คุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นเสียงจากสมาชิกในครอบครัวโตอิมที่มีต่อทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะครับและผมเชื่อว่าแต่ละท่านตอนนี้คงพร้อมแล้วที่จะไปโหวตให้กับคุณแม่แล้วก็คุณลูกขอเชิญทุกๆท่านนะครับที่ห้อง Family Vote ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูกันว่าสมาชิกในครอบครัวโตอิ้มแต่ละท่านนั้น เขาจะโหวตให้กับใครระหว่างคุณแม่และคุณลูก รวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่ง และคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดใน The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
เพราะทุกวันนี้ผมเป็นตัวกลางอยู่แล้ว ผมรับฟังทั้งฝ่ายแม่และฝ่ายลูก
ผมจะเลือกแนวคิดมากกว่านะครับ
ที่จริงเหตุผลก็แสดงได้ดีทั้งคู่นะครับ ก็ถูกทั้งสองคน
ลูกก็แสดงเหตุผลได้ดี คุณแม่ก็แสดงเหตุผลได้ดี
ผมชอบคุณวสันต์พูดครับ คือให้เหตุผลทั้งสองฝ่ายแล้วชัดเจน
สมมติว่าไม่มีธุรกิจนี้แล้วเรียนจบแล้วเนี่ยถ้าไม่ใช่ปลาร้าที่บ้านเต้มีความฝันอยากทำอะไรบ้าง คุณแม่เห็นปัญหาแล้วว่าลูกเนี่ยเขาตอบเองว่าเขาอยากมาทำแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณแม่มีความเสี่ยงที่ลูกคนนี้อาจจะไม่อยากทำธุรกิจนี้เต็มตัวและแม่มีลูกผู้ชายคนเดียวด้วย พร้อมตัดสินค่ะ